ถูกต้องเลยที่พูดมานี่ถูกทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ผิดค่ะ
นี่ทุและทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง
ทะลึ่งอะไรคะ
เป็นผู้ชายมีเหรอพูดค้าขา
ไม่เห็นแปลกตรงไหนพูดค้าขาเนี่ยเพราะจะตาย
ถั่วและไม่เอาหน้า
ทำไมล่ะค้าขานี่เพราะ
เด็กเล็กนั่งดูเยอะแยะมาพูดค้าขาหน้าเกลียดเราเป็นผู้ชายต้องพูดครับ ผู้ชายอกสามศอกต้องพูดครับ
ครับ
เออ
เหรอคะ
จะเหลือค้าแผ่มมาทำไมเราครับก็ครับเลย
ครับ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ยายบ้าทุเรศทุเรศว้ายอุตส่าห์เก็บตัวมาตั้งนานแล้วนะทุเรศจริงๆแล้วตัวเองเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวเองเป็นเทยเหรอ
ก็เทยสิ
เป็นเทยจริงๆอ่ะ
ก็ใช่อ่ะ
กระเทยอะไรวะหน้ายังเลียงผา
รูปร่างคนเราถึงหน้าตาจะอัปรักษ์นะแต่ลูกเล่นก็แพรวแพรวเว้ย ทะลึ่ง
วาย
โอ้ยกระเทย
ทำไมเล่นเป็นกระเทยกันอย่างนี้
อุ้ยกระเทยมูจาฮิดิน
ไปไอ้กระเทยนอกคอก
จะไปไหนแล้วเราก็หาแขกตามตู้โทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ อย่างไอ้หนวดเนี่ย
เฮียหนวด
เฮียหนวด
อีปืด
อ้าวอีสมชาย
อุ้ย
เฮ้ยมันชื่อเชอรี่
โอ้ ยเมื่อก่อนนี้ในบัตรประชาชนมันชื่อสมชายหวดกระทอก
อ้า เขาเปลี่ยนแล้วหรอกตัวเอง
เออ
ว้ายฝืดจ๋า
จ๋า
เป็นเทยมานานยังอะ
เป็นมาเมื่อกี้นี้
อ้ายกระเทยอะไรเพิ่งเป็นเมื่อกี้นี่ตัวเองตัวเองเป็นเทยตัวเองหาแดกแถวไหนยะ
แถวรังสิตย่ะ
ไอ้ลังสิตจะไปเชียวนะ
ทำไมอะ
ลังสิตนี่พวกสิบล้อมันเยอะมันกินยาม้าเข้าไปมันล่อเธอกระเพาะเยี่ยวแตกกินนะเธอ แง่
กระเทยหรือเป็นง่อยคะ
เฮ้ยไม่ใช่แก อ้าว อุ้ยไม่ใช่มึง อุ้ยตายตายอยู่นี่เองเหรอเนี่ย
อยู่นี่
เมื่อวานนี้โทรศัพท์ไปทำไมไม่ยอมรับสายฮะอีดอก
พอดีโทรศัพท์เสียค่ะ
แหมเมื่อวานนี้จัดงานวันเกิดไม่ยอมบอกเพื่อนฝูงเลย
ก็ไม่โทรไปแล้วไม่เจอใคร
อุ้ยขอโทษนะ
อืม
ทักคนผิดว่ะ
โอ้โห อัดแทบตาย
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ